ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ หลังที่จากห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็มีเป็นพระหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ อันนี้จะเป็นเป็นพระเนื้อผงนะครับ ผสมผงพายกุมารนะครับ องค์นี้ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าองค์ใหญ่ขนาดไหนนะครับ เปรียบเทียบจากอะไรดีนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ให้ชมพระไปพลางๆกันก่อนครับ อ่าพอดีผมไม่มีเหรียญสิบบาทนะครับ เลย เอาเหรียญบาทมาให้ให้ลองดูก่อนก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ก็น่าจะใหญ่กว่าเหรียญหนึ่งบาทนี่หลายเท่าเลยครับนะครับ ตามภาพครับ ซึ่งองค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงพายกุมารนะครับนะครับ มีบรอนทองนะครับ นี่นะครับ บริเวณใบหน้าขององค์หลวงปู่นะครับ แล้วก็บริเวณข้างนอก จะคล้ายกับเหรียญที่ว่าเขาเรียกกันว่าเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับ นะครับ ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับ เดี๋ยวว่าพิเศษยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ สังเกตคราบธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ คราบขาวๆนะครับ ซึ่งองค์นี้ผมก็ได้เก็บไว้เป็นอย่างดีเหมือนกันอีกอีกหนึ่งองค์นะครับ สังเกตว่าจะมีเป็นรอยริ้วๆนะครับ เห็นไหมครับ รอยริ้วๆคล้ายๆกับเนี่ยครับ เป็นวงกลมรอยริ้วๆเนี่ยครับ ที่ดูที่ปลายปากกาผมนะครับ นะครับ อ่า ตรงนี้ผมไม่จะไม่มีหลักการพิจารณานะครับ ก็อาจจะแนะนำให้แค่ว่าให้ดูตามตามแบบที่ผมได้ลงไปนะครับ เพราะว่าแต่ละองค์บางองค์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับสภาพของการเก็บพระนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่มีข้อมูลสามารถนำมาแสดงความคิดเห็นร่วมกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งองค์ที่ผมชื่นชอบนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ เดี๋ยวจะมาดูด้านข้างกันครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็ค่อนข้างหนาพอสมควรเลยนะครับผมนะครับ ผมพยายามจะอ่าให้ดูชัดๆนะครับ ผมยังไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็ถ่ายแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีทุนนะครับ ซึ่งองค์นี้นะครับค่อนข้างพิเศษเลยนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดสีสีสวยๆนี่ครับ อันนี้เป็นพลอยนะครับ เป็นพลอยพลอยอ่าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพลอยอะไรอะครับ แต่ว่ารู้ว่าเป็นพลอยครับ เนี่ยครับ เป็นสีสีเนี่ยนะครับ ครับ ก็ในสมัยนั้นพลอยก็ค่อนข้างหาได้ง่ายนะครับ ตามตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนะครับ สมัยนี้ก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ แต่ก็คิดว่าพอหาได้อยู่ครับ องค์นี้จะจะสวยงามมากๆครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กรุณาแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับ เพื่อทำให้สังคมออนไลน์ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็จะได้มาส่องพระออนไลน์กันครับ เรียนรู้และศึกษาร่วมกันนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้อ่าจะมีความรู้อะไรมากมายนะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมชื่นชอบนะครับ แล้วก็ได้สะสมแล้วก็บูชานะครับ นี่ครับนำมาบูชาแล้วก็สะสมนะครับ นี่ครับ ดูพลอยนะครับ ค่อนข้างสวยมากๆครับ จะมีเป็นสีเขียว สีส้ม สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ นี่นะครับ ก็สวยพอสมควรนะครับ ณ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สภาพอย่างนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ผมชื่นชอบ เดี๋ยววันถัดไปนะครับ หรือไม่แน่อาจจะเป็นคืนนี้ถ้าผมมีเวลาผมจะมาอัปโหลดคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้ลงนะครับ ให้ได้รับชมกันมาลงให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็อยากให้ทุกท่านได้เรียนรู้และศึกษาไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ นะครับ ฝังพลอยนะครับ มีใครมีแบบนี้บ้างนะครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับ มีข้อมูลเชิงลึกหรือมีข้อมูลที่สามารถแนะนำผมได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ นี่นะครับ ความเก่าขององค์หลวงปู่เจอแบบนี้เก็บได้เลยนะครับ หลายคนบอกว่าเป็นพระไม่แท้นะครับ หลายคนบอกเป็นพระไม่แท้นะครับ แต่ผมมองว่าเป็นพระแท้นะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่เล่นหากันอยู่นะครับ พระชุดนี้นะครับผม นี่ครับ ผมชื่นชอบด้านด้านหลังเป็นพิเศษนะครับ เป็นเป็นพลอยนะครับ นี่ครับ พลอยเยอะมากนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีมีกี่เม็ดนะครับ เพราะว่าตัวกับผมเองก็ยังไม่ได้นับเลยครับ ค่อนข้างนับลำบากเลยครับ แบบนี้ครับ นะครับ มาดูข้างๆกันอย่างช้าๆนะครับ นะครับ ก็จะมีเป็นเป็นบรอนทองนะครับ คือทรงกลมนะครับ คล้ายๆกับเหรียญจันทร์ลอยหรือเปล่า เขาเรียกว่าเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับ หรือบางคนเขาเรียกว่าจันทร์ลอยเหมือนเหมือนกลมเหมือนเหมือนดวงจันทร์นะครับ เหมือนพระจันทร์นะครับ นะครับ แต่เป็นเนื้อผงนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่พระเหรียญนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจชื่อพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดรู้ก็แนะนำนะครับ แนะนำมาได้เลยนะครับ สามารถบอกผมได้เลยครับ เพราะว่าผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน คือเก็บพระตามความชอบนะครับ แล้วก็ตามตามความรู้ความที่เราศึกษามามานิดหน่อยนะครับ ความชื่นชอบของแต่ละคนคงไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่เก็บพระแบบนี้อยู่ก็ถือว่าท่านน่าจะมาได้ถูกทางแล้วครับ ส่วนสำหรับท่านใดนะครับ ชอบแบบไหนก็สะสมแบบนั้นนะครับ ศึกษาแบบไหนก็สะสมไปแบบนั้นนะครับ ก็อย่าอย่าไปสวดพระกันเลยนะครับ เพราะว่าความผลสุดท้ายแล้วคือความชื่นชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ แต่ผมคิดว่าองค์นี้เป็นพระที่น่าเก็บอีกหนึ่งองค์นะครับ ผมไม่ได้ชี้นำให้ทุกท่านมาเก็บตามผมนะครับ เพียงแต่ว่าผมได้นำพระองค์นี้มาโชว์นะครับ แล้วก็มาให้ศึกษาแล้วก็เป็นเป็นองค์ตัวอย่างนะครับ เผื่อท่านใดได้ไปเห็นที่อื่น ถ้าอยากจะเก็บสะสมก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ องค์ก็ใหญ่นะครับ เท่า ดูดูดูที่นิ้วผม ผมก็ทาบได้สี่นิ้วครับ แต่มือผมก็จะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ อย่าลืมนะครับ พี่ๆท่านใดถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับองค์นี้นะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์อะไร ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ละคนอาจจะเรียกไม่เหมือนกันหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็ยังไงก็ร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับ เรียนรู้และศึกษาร่วมกันครับ แต่แต่ทรงเหมือนเหมือนเหมือนเหรียญจันทร์ลอยครับ เหมือนเหมือนดวงจันทร์นะครับผม ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ แล้วบริเวณใบหน้าหลวงปู่นะครับ ก็ค่อนข้าง อ่า คล้ายกับองค์ท่านนะครับ คล้ายกับตัวจริงของหลวงปู่นะครับ จะมีเป็นคราบเก่าอยู่นะครับ คราบกุขึ้นมานะครับ นะครับ ก็ผมก็มีภาพมานำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ ผมจะนำคลิปดีๆมาลงเสนออีกนะครับ เพราะว่าผมยังมีพระอีก อ่า อีกหลายองค์อยู่เหมือนกันครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับ จะมีแบบว่าเป็นตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดแบบร้อยกว่าดอกอะไรเงี้ยครับ ห้าสิบเก้าดอกบ้าง แต่ว่าหลวงปู่ทิม ที่มีตะกรุดเยอะๆก็ ก็มีนะครับ เดี๋ยวยังไงไว้ อี พี หน้านะครับ ผมจะได้นำมาลงอยู่ มาลงให้ดูอีกนะครับ พี่ๆท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ ผมฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ ไว้ผมมีคลิปดีๆ ผมได้โพสต์ปุ๊บ มันจะแจ้งเตือนไปหาที่ ที่พี่ๆเลยครับ ผมก็สะสมพระหลวงปู่ทิมมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ ก็ สะสมแต่พระเนี่ยครับ ปีหนึ่งห้านะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับผม ปีหนึ่งห้าแล้วก็พระก่อนปีหนึ่งห้านะครับ ก็สะสมสะสมมาประมาณสิบ สิบกว่า สิบกว่าปีแล้วครับ นะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีทุนทรัพย์นะครับ ผมจะได้ ซื้ออุปกรณ์ที่ตั้งโทรศัพท์มือถือนะครับ จะได้มองเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ภาพจะไม่สั่นคล้อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมถือมือนึง แล้วก็จับโทรศัพท์ด้วยตัวเองด้วยมือหนึ่งนะครับ จะได้นำพัฒนาให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับ ทุกท่านที่เข้ามาดูและรับชมและรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ